สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ WarlockGuide คลิปที่จะสอนคุณเล่นเกี่ยวกับอาชีพ Warlock วันนี้เราอยู่กับ EP ที่ 7 เราจะมาพูดถึงแนวทางการอัพสกิลของ Warlock กัน เอาล่ะ เรามารู้กันก่อน การอัพสกิลของ Warlock เนี่ยครับ แบ่งเป็นทั้งหมด 3 สายนะครับ สายแรกก็คือสาย Comet ครับ อันนี้เป็น Ultimate Skill นะครับ Comet มันจะมี cooldown ที่นาน คุณต้องจำเป็นต้องใช้ Reading Spellbook ในการยิงในหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็มีตัวเรื่องเงื่อนไขตรง Red Gemstone 2 เม็ดเนี่ยครับเงื่อนไขแรกแล้วก็สาย Comet ดียังไง ข้อดีของ Comet นะครับ มันเป็นสกิลเวทไร้ธาตุเห็นไหม Natural Property Magic แบบเนี้ยครับ คุณยิงเป็นเวทไร้ธาตุ เวทไร้ธาตุมันดียังไงเหรอ ก็ monster พวกที่เป็นบอสแบบ Valkyrie แบบเนี้ยครับ คุณต้องยิงเวทไร้ธาตุใส่มัน เพราะว่าถ้าเป็นเวทมีธาตุแบบเนี้ยยิงไม่เข้า Jack Frost นี่ก็ไม่เข้า Chain Lightning ไม่เข้า Earth Strain นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เรียกว่าเป็นสกิลที่ใช้สกิล Valkyrie ดังนั้น Comet จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ แล้ว Comet ดียังไงเหรอ ก็มันแรงครับ เป็นสกิลหมู่ สกิลใหญ่ ไร้ธาตุ ข้อดีตรงนั้น ข้อเสียล่ะ บาน 1 ใช้ Red Gem คุณต้องพก Red Gem ด้วย 2 ครับ cooldown มันนาน คุณจะมายิงธรรมดาไม่ได้ คุณต้องมานั่ง reading spell แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ Comet ก็คือ ผมไม่คิดว่ามีคนคิดว่ามันเป็นข้อดีนะ คือการเก็บเลเวลด้วย Comet มันทำไม่ได้ครับ ผมได้ลองเก็บเวลด้วย Crimson Rock ครับ ด้วยของแบบเนี้ย การทำ boost damage ของเวทไร้ธาตุอะครับ มัน boost ยาก การ์ดมันแพงมาก ตัวที่ boost damage ไร้ธาตุได้คือเป็นตัวการ์ด DY ซึ่งแพงมากๆครับ มัน drop จากดัน Giffen Magic ครับ ตอนนี้ก็ใบหนึ่งประมาณสัก2-3 หมื่นอะเฉพาะการ์ดนะครับ ยังไม่รวมของที่คุณจะมาใส่ตรงนี้ซึ่งมันแพงครับ ผมว่าเราจะเป็นข้อเสียได้ไหม ได้นะ แล้วก็ถ้าคุณจะมาเก็บเวลด้วย Comet เนี่ย คุณต้องไป reading spell แล้วก็มา Comet reading spell Comet เปลืองครับ เปลือง Red Gemstone มาก ๆ แล้วมันเปลืองขนาดนั้นเลยเหรอในการเก็บเวล คุณลองไปถามผู้บิชอปที่ใช้อโดรามัสดูสิครับ กว่าจะ175ครับ ต้องสูบบูไปเยอะแค่ไหน ดังนั้นผมว่านี่เป็นข้อเสียที่รุนแรงมากครับ ต่อไปสายต่อไปก็คือสาย Terra Vortex ตัวนี้ครับเป็นสกิลมีธาตุ เวลาคุณจะยิงทุกครั้งคุณต้องเรียกลูกแก้ว สมมติว่านี่สกิลลูกแก้วธาตุไฟใช่ไหมผมเรียกมา 1 2 3 4 5 ผมยิง Terra ไปปุ๊บก็จะเป็นลูกแก้วไฟ แล้วก็ศัตรูจะติดสถานะ Burning ผมว่าไอตัวสถานะที่ติดมาในแต่ละอันอะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันดีตรงที่มันค่อนข้างแรง แต่ว่ามันก็ยังกลบข้อเสียของ Warlock ไม่ได้ตรงที่ Warlock เนี่ยครับ มันฆ่า monster แบบ Valkyrie ไม่ได้ถ้าคุณไม่มี Comet นั่นคือข้อเสียของสาย Terra Vortex นะครับ ต่อไปอีกสายหนึ่ง คุณอาจจะไม่เคยได้ยิน สายนี้ก็คือสายที่คุณไม่ไปอัพ Terra Vortex หรือ Comet เลย คุณอัพแค่ Crimson Rock Jack Frost Chain Lightning Earth Stain อ้าวแล้ว point ที่เหลือคุณจะไปอัพอะไร นี่ครับ point ที่เหลือไปอัพ Freezing Spell ครับ แล้วก็คุณจะได้ Reading Spell Book ได้หลาย ๆ ครั้ง คุณจะยิง Crimson Rock ได้ 3-4 ครั้ง ขึ้นอยู่กับของสวมใส่ของคุณแล้วก็status นะครับ เอาละเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของสายที่ไม่มี Ultimate Skill บ้าง ข้อดีเลย มันช่วยคุณ Freezing Spell ได้เยอะครับ คุณยิง Crimson Rock ได้ 4 ครั้งแบบนี้โอ้โห โคตรเยอะ คุณ Freezing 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 เรายิงปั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 งรัว เร็ว แล้วข้อเสียล่ะ ข้อเสียก็เหมือนเดิมครับ คุณไม่มี Comet คุณยิง Valkyrie ไม่เข้า นั่นแหละครับข้อเสีย แต่ว่าสายเนี้ยมันเก็บเวลมันครับ มันใช้ skill นี้ได้ Freezing Spell ได้รัวๆแบบวิ่งยิงวิ่งยิง สนุกดีตัวเก่าที่ผมเล่นนะครับ ก็เป็นสายตัวนี้ก็คือจะไม่มี Comet แต่นั่นแหละครับ ข้อเสียมันก็เป็นตัวเดิม ก็คือไม่มี skill ไร้ธาตุผมว่าสาย Comet จะตอบโจทย์ที่สุดดังนั้น ถ้าแนะนำก็คือจะแนะนำเป็นสาย Comet นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเล่น Comet ทีนี้เรามาพูดถึงแนวทางในการเริ่มอัพดีกว่า ว่าเราจะอัพอะไรก่อนอะไรหลัง ตอนเป็นคลาสแรกนะครับ นี่คือ skill ที่ผมอัพ ผมอัพไอ้ตัวนี้ครับ increase HP recovery แล้วก็มันดียังไงหรอ มันก็ช่วย mana เด้งอะครับ ก็ไม่ต้องปั๊มบ่อยแต่จริงๆ ไม่ค่อยมีผลครับ ถ้าในการเก็บเลเวลนะครับ ใช้ว่าคำว่าเก็บเลเวล แต่ว่าในบอสเนี่ยมันก็ช่วย save ค่ายาไปได้บ้าง ตรงที่เวลาคุณปั๊มตัวบูหรือว่าปั๊มอะไรแบบนี้ครับ mana มันก็จะเด้งเยอะ แล้วก็ตัวนี้ครับ Safety Wall ครับ ตัวนี้ใช้ครับ อัพไปเลยครับ 10 แล้วคุณเห็นอะไรนี่ไหม ผมไม่ได้อัพ skill สายไฟเลย เพราะว่า ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นอะทุกวันนี้ผมยังไม่เคยใช้ Fire Wall เลยจนผมเลเวล 145 เนี่ย ผมยังไม่ได้ใช้เลย ก็ผมก็จะประมาณนี้ครับ พวกนี้เป็น skill ที่ต้องใช้แต่นี้จำได้ว่าผมอัพแค่ 5 นะ เพื่อเอา Frost Diver แล้ว point มันเหลือ 2 ครับ ผมก็เลยทิ้งไว้ อันนี้ก็อัพ 1 ครับ ตัวนี้ก็ต้องมี Thunderstorm เวล 1 ครับเนี่ย point ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็อ๋อ Soul Strike คุณต้องไปอัพ 7 ด้วยนะครับ เพราะว่าทำไมต้องอัพ 7 นี่ครับ skill ตอนคุณเป็น High Wizard นะครับ ตัวนี้ครับ Soul Drain มันต้องใช้ Soul Strike Level 7 Soul Drain เนี่ยมาถึงเรากดเต็มเลย Soul Drain เวล 10 Mystical Amp 10 Soul Drain 10 ทำไม เพราะว่าถ้าคุณมีคอร์ส Warlock แบบนี้ครับ อ้าว ตัวนี้ไม่ใช่คอร์ส Warlock นี่คอร์ส Warlock ตัวนี้ครับคอร์ส Warlock มันจะลด Fix Cast ได้ นั้นมาถึงอัพเต็มเลยครับ 10 กับตัวนี้ 10 ครับ แล้วก็ Storm Gust นี่คุณจะอัพ 10 ก็ได้ หรือคุณจะอัพแค่ ให้มันเป็นสกิลทางผ่านของคลาส3ก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากอัพเยอะคุณก็อัพ1ก็ได้ครับ ส่วนสกิลที่ใช้อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ Quake Mine ตัวนี้อัพไปเลยครับ 5 ได้ใช้แน่นอนครับ แล้วก็ Sense ครับ 1 แล้วก็นี่ครับ Meteor เอาไว้ 1 ก็ได้ครับ ไม่ได้ใช้แน่นอน เพราะเราเก็บเวลด้วย Crimson Rock แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้จัมมาครับ คุณอาจจะได้ใช้ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมยังไม่เคยใช้เลย ผมจะใช้ตัวนี้ครับ Jupiter Thunder ผมอัพเต็ม 10 เลยครับ เพราะว่าตัวนี้ผมได้ใช้ มันจะได้ใช้สำหรับคนที่มันมีตัวนี้ครับ เซตของ Warlock ตัว Wizard ตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะ เสื้อ Wizard เนี่ยครับ มันจะทำให้จูแรงมาก หรือว่าคนที่แบบ ไม่มีตัวนี้ คุณมีเซต Survivor Off Survivor Off คุณก็ไปอัพ Heaven Drive ก็ได้ครับ ใช้ Heaven Drive เก็บเวลได้ ผมลองเก็บมาละ ใช้ Heaven Drive อย่างเดียว เก็บได้จนเวล 99 ครับ ก็อัพตัวนี้ก็ได้ครับ ส่วน point ที่เหลือคุณจะอัพ Frost Nova ก็ได้ Ice Wall ก็ได้ครับ หรือใครอยากอัพ Water Ball ก็ได้ครับ อันนี้ผมไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ คุณอัพไอ้นี้1อันนี้1แล้วก็ Storm Gust 1ครับ ที่เหลืออัพอะไรก็ได้ครับ อัพไปเลย แล้วก็2อันนี้10นะครับ อย่าลืม ตัวปาคาถานี้ทำไมผมถึงอัพดีกว่าผมรู้สึกมันไม่จำเป็นเลย ก็ point มันเหลือ ต่อไปไฮไลท์คลาส3นะ คุณตอนผมเก็บเวลนะ ผมเริ่มในตัวนี้เลยครับ มาถึงผมอัพ Crimson Rock เลเวลประมาณสัก3เลเวล4ได้มั้ง เพราะว่าของที่ผมมีตัวคาถาเนี่ยครับ มัน boost damage ได้เยอะครับ ผมไม่จำเป็นต้องอัพ5เลย เพราะว่ามันยิง one hit ได้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ผมจำมาแรกๆ ผมก็ไปอัพตัวนี้ครับ Daylight ผมอัพมาก่อน 4ทำไมถึงอัพ 4 ก่อน เพราะว่าเลเวล1เลเวล2ครับ มันแทบดูดเลือดแทบจะไม่ติดเลย 1 2 เนี่ยครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง ติดบ้างไม่ติดบ้าง ตายไม่รู้กี่รอบแล้วก็เลย 4 แล้วกัน หรือว่าใครอยากอัพ5นะก็อัพได้ครับ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เล่นสาย Comet นะผมบอกก่อน ถ้าคุณอัพ 4 แบบนี้ครับ มันจะเล่นสาย Terra Vortex ได้ด้วย แต่ว่าถ้าคุณจะเล่น Comet ผมว่าอัพ 5 ก็ได้นะ อยู่ที่คุณแล้วล่ะ แล้วก็ต่อไปนะครับ พอได้ตรงนั้นปุ๊บ ผมอัพตัวนี้ครับ Reading Spell Book ครับ Level 1 ต่อไปตัว Skill Freezing Spell ครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นครับ แรก ๆ ถ้าคุณไม่ได้เล่นสายแบบ No Ultimate Skill ครับ คุณไม่ต้องอัพก็ได้ครับ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ อันนี้สำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ หรือใครคิดว่าอยากอัพเพื่อจะได้ Freezing Spell จะได้ยิง Comet ได้ 2 รอบ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางของคุณนะ มีคนแนะนำว่าอัพ 4 ครับ คุณจะยิง Comet ได้ 2 รอบ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ แต่ผมจะไม่อัพครับ ผมขอยิง Comet แล้วก็มา Reading ยิงใหม่ ยิงใหม่ ไม่ใช่ปัญหา พอถึงจุดนี้ปุ๊บ คุณก็ จะไปอัพ Chain Lightning ก็ได้ Earth Stain ก็ได้ อยู่ที่คุณได้ใช้หรือเปล่า ส่วนตัวผมอะผมจะได้ใช้ Earth Stain กับ Chain Lightning เพราะว่าผมจะชอบว่างๆ ผมก็ไปยิงตัว ดัน Griffin Magic Tournament นะครับ ก็เลยมีการอัพ Chain Lightning ไว้บ้าง ส่วน Earth Stain ผมใช้ในการเก็บเลเวลบ้าง บ้างช่วง ตอนที่ไป Nameless Island นะครับ มอนมันชอบกระจาย มันมีมอนแบบตัวตีไกลไอตัว Ragged Zombie อ่ะ มันน่ารำคาญ มันไม่ได้เดินเข้ามา ผมก็เลย อัพ Earth Stain มาเลย ช่างมันรำคาญ เพราะว่าผมมีเซต Survivor Damage มันพออยู่แล้ว ผมยิง one hit ได้สบายๆนะสำหรับคนไม่มีนะ คุณอาจจะไม่ต้องอัพ Earth Stain ก็ได้ คุณอัพ Crimson Rock ปุ๊บ พอคุณได้ Crimson Rock เสร็จ คุณมาตัวนี้ครับ Recognize Spell ตัวนี้ดีมากครับ ดีดีมากจริงๆ เพราะว่า มันบอกว่ายิงเป็นค่าสูงสุดใช่ไหมแต่ความรู้สึกผมอะมันแรงขึ้น ผมได้อัพคลิปรีวิวมาคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวลองไปดูก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดู นี่ครับ ดู damage ก่อนใช้ Recognize ประมาณ 200,000 180,000บ้าง มีหลุด180,000มาบ้างครับ 200,000 180,000 180,000 190,000 201,000 180,000 170,000ลองใช้ Recognize ดูนะครับ 202,000ครับ ไหนนะ 202,000น่าจะไม่มี น่าจะไม่กลับไปต่ำกว่า180,000 201,000อันนี้มันติดจูปิเตอร์ มันเลยเบาอ๋อ เนี่ยครับ200,000 200,000อัพตลอด 202,000มีผลกับรีลีสก็มีผลนะครับ202,000ขึ้น 201,000 201,000สำหรับสกิล Recognize นะครับ ผมแนะนำว่าอัพแค่1ก็พอ เพราะว่าอัพเยอะไปครับ มัน ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ครับ มันช่วยเรื่องระยะเวลาครับ แต่ว่า cooldown มันก็เพิ่มขึ้นครับเนี่ยผมลองใช้ดูนะสกิล Recognize Spell เนี่ยครับ พอคุณกดปุ๊บ คุณก็รอไปครับ ตรงนี้มันอยู่ประมาณ 60 วิใช่ไหมครับ cooldown มันจะประมาณ 50 วิครับ มันจะชนกันพอดีคุณไม่ต้องอัพเยอะครับ ผมแนะนำอัพแค่1ก็พอ เอา point ที่มีตรงนี้ครับ ไปอัพอย่างอื่นดีกว่าครับผม แล้วก็พอเราอัพสกิลนี้เสร็จใช่ไหมครับ สกิลต่อไปที่ผมอาจจะอัพนะ ตอนนี้ผมก็ยังดอง point อยู่ประมาณ 9 ผมก็ไม่รู้จะอัพอะไรดี แต่ผมคิดว่าผมจะลงตัวนี้ครับ Intensification ครับ สกิลนี้มันช่วย boost damage ของธาตุวิญญาณได้ครับ ก็คือตัว Soul Expansion เนี่ยครับ Soul Expansion ดียังไงหรอ Soul Expansion นะครับ มันเป็นสกิลธาตุวิญญาณ ซึ่ง Warlock เป็นนักเวท นักเวทมันมี Warlock กับซอใช่ไหมซออ่ะมันไม่มีสกิลธาตุวิญญาณ มันมีสกิลไฟไร้ธาตุ แล้วก็ลมดิน แต่มันไม่มีสกิลธาตุวิญญาณครับ ตัวเนี้ยเอาจริงๆนะผมว่ามันอาจจะเป็นไฮไลท์ของ Warlock เลยก็ได้ ก็คือคุณกด Inten เนี่ยครับ แล้วก็ยิงด้วย Soul Expansion เนี่ยครับ แรง ผมบอกเลย แรงแบบจุกเลยอะ่ะ ผมเอาไปยิงตัวเฟนเรียแบบเนี้ยครับ ของก็ใช้ตัวเซตเตอร์ครับ ก็ยิงประมาณ 200,000 ได้ก็แรงนะครับ ต่อฮิตนะครับ เนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะแบบนี้ก่อน เพื่อจะได้ปิดบอสเฟนเรียได้ ทุกวันนี้ผมยิงเฟนเรียไม่ตาย damage ไม่พอเพราะว่าดันนั้นมันจำกัดเวลา แต่สำหรับคนที่คิดว่าถึงจุดนี้แล้วอยากอัพ Ultimate Skill ละ ก็ไปลง Comet เลยก็ได้ครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะ มันต้องมาพก gemstone ด้วย ผมไม่คิดว่าจะมีคนเก็บเวลด้วยไอตัว Comet นะ มันแรงก็จริงแต่เงื่อนไขมันเยอะครับ คุณเห็นไหม damage มัน swing มัน swing ตาม monster ที่อยู่ใกล้ระยะวงอะครับ วงมันกว้าง วงมันกว้างประมาณนี้เลย พอคุณยิงเนี่ย ตัวที่อยู่ขอบขอบวงอะก็โดนเบา ตัวที่อยู่ตรงกลางอาจจะโดนแรง ดังนั้นมันใช้งานค่อนข้างยากครับ ก็แนะนำว่าไปอัพตัวนี้ดีกว่า หรืออันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของใครนะครับ บางคนอาจไปอัพ Radiant ก่อนก็ได้ Radiant มันช่วยคุณยิงไกลได้ สมมติว่าปกติ Warlock จะยิงสกิลอยู่ประมาณช่องนี้นะครับ พอคุณอัพประมาณระยะเลเวล1เนี่ยก็ยิงประมาณนี้ 2 ก็ประมาณนี้ 3 ก็ประมาณนี้ หรือประมาณแถวๆนี้แหละ มาแถวๆนี้คุณก็กะกะเอานะครับผมก็ไม่แม่นเหมือนกัน เอาเป็นว่าผมจะใช้สกิลในการเก็บเวลประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับคนที่คิดว่าคุณอยากใช้แจ็คฟอร์สเนี่ย เห็นไหมผมไม่ได้อัพเลย เขาค่อนข้างอวยสกิลนี้ทำไมถึงอวยสกิลนี้ครับ มันดีครับ มันช่วยแบบเวลาคุณโดนมอนลุมแบบเนี้ย การไล่แจ็คฟอร์สมันจะทำให้มอนพวกนั้นนะครับ ติดแข็งแล้วคุณอาจจะสร้างจังหวะให้คุณได้ มันช่วยคุณเล่นง่ายขึ้น แต่ส่วนตัวผมอ่ะ อันนี้ผมใช้ของแบบยิงค่อนข้างแรงนะ มันก็เลย one hit ได้ ถ้าดันไหนไม่ one hit ผมก็ไม่ไปครับ ง่ายๆครับ ผมก็ไม่ไป ก็เลยแจ็คฟอร์สก็เลยไม่จำเป็นครับ ผมก็เนี่ยครับ ยิง Crimson Rock แล้วก็ใช้ Ultimate Fire Wing ที่ Wing อันนี้ได้ครับ จะไม่ค่อยใช้ Teleport นะครับ เพราะว่าพอเรายิง Crimson Rock ไปครับ มันจะติด delay 2วิ 2 วินั้นถ้าคุณไปรอ teleport ก็คือบางครั้งคุณยิงไปปุ๊บมอนตัวอื่นมันอาจจะตบคุณตายได้ในระยะเวลานิดๆหน่อยๆ เพราะว่าพอคุณยิง Crimson Rock ครับมอนมันจะกระเด็นมาใส่คุณ บางทีมันกระเด็นออกก็โชคดีไป แต่ถ้าโชคร้ายกระเด็นใส่คุณมันตบโป๊ะโป๊ะโป๊ะตาย ผมเป็นมาหลายรอบแล้ว ผมก็เลยคิดว่าในการเก็บเวล Ultimate Wing เนี่ยเหมาะ เขาแจกเยอะครับ ใช้ไปเถอะครับ ใช้ให้หมดเลยครับ ไม่ต้องดองครับ ไว้ถึงจุดจุดหนึ่งตอนช่วงเลเวลเยอะๆครับ ประมาณ 160 ขึ้นคุณอาจจะได้ใช้น้อยลง คุณอาจจะมีจังหวะมากขึ้นยังไงก็ลองดูแล้วกันครับ ตรงนั้นการอัพสกิลกับการใช้สกิลตัวนี้นะ อย่าไปงกนะ ผมแนะนำใช้ไปเลย เนี่ยครับ ก็เป็นเบื้องต้นการอัพสกิลส่วนไอ้สกิลนี้ Full Dose นะ ไม่ต้องอัพครับ ไม่จำเป็น เราใช้ Daylight boost เลือดเอาครับ เลือดจะหมดก็ Daylight ทีเดียวเลือดก็เต็มแล้วครับ เลือด Warlock เราไม่ได้เยอะครับ Daylight ที่อัพประมาณเวล4ใส่ของ boost damage นี้หน่อยๆ ดอกละหมื่นสองหมื่นครั้งเดียวเลือดก็เกือบเต็มครับ นี่ plan ที่ผมจะอัพก็คือผมจะมีตัว White Expansion 1 นะครับ Soul Expansion 5 Jack Frost 5 ครับ Recognize Spell แค่ 1 ตัวนี้สกิลทางผ่านของ Earth Stain ครับ Level 5 นี่ Earth Stain นะครับ ตัวสกิลทางผ่านอัพแค่ 2 พอ Radiant อัพเต็มครับ ได้ใช้ครับ ผมว่ามีประโยชน์ Star จิตนี้ ทุกวันนี้ผมยังไม่เคยใช้เลย ผมยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ Daylight นี่ผมอัพ 4 ครับ Crimson Rock อัพ 5 Hellfire Hell Inferno อัพ 3 Comet 5 Chain Lightning 5 Earth Stain 5 สกิลเรียกลูกบอลอย่างละ 1 ครับ Release 2 เพื่อเป็นทางผ่านของ Recognize Spell นะครับ แล้วก็ Reading Spell Book 1 ครับ Freezing Spell ไม่อัพครับ ไม่จำเป็น Intense Telekinesis ครับ อัพ 5 ครับ เพื่อว่า Boost Damage ตัว Soul Expansion นะครับ ส่วนสกิล White Impression อะไรพวกนี้มันเป็นสกิลเสริม เดี๋ยวผมค่อยเตรียมอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน พวกสกิลเสริม สกิลที่มีประโยชน์ สกิลไหนไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม จากตรงนี้นะครับจะเห็นว่าถ้าเราอัพ Daylight Level 4 ครับ เราจะสามารถอัพ Jack Frost ที่ Level 5 ได้ แต่ถามว่า Jack Frost Level 5 จำเป็นหรือเปล่า เอาจริงๆนะ Jack Frost patch เนี้ยผมว่ามันยังเล่นไม่ได้ damage มันเบาครับ ต่อให้คุณมีการ์ด boost คุณไปใส่ม้าหัวขาด 2 ใบอ่ะ มันก็ยังเบาครับ damage มันไม่ได้เวอร์วัง มันยังเบามากๆไว้ มันปรับ patch อนาคตมันถึงจะดีครับ ส่วน patch นี้เราจะพูดแค่ตรงนี้ก่อน คุณจะอัพ 4 ก็ได้ คุณอัพ 4 ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปอัพ Daylight 5 ครับ ผมว่าแบบเนี้ย perfect เลย เป็นสายที่เขาเล่นกันเลยก็คือจะใช้ Jack Frost แค่ 4 เพราะว่า Jack Frost ทำไมอัพ 4 กับอัพ 5 มันต่างกันแค่ damage จริงๆครับเลเวล4อะครับ มันจะความกว้างมันก็คือทั้งหน้าจอที่ monster ที่เข้าใกล้อะครับ ก็คือจะติด Frost ได้ แต่ถ้าคุณอัพ 3 แบบนี้ระยะมันแคบกว่า ดังนั้นคุณควรอัพ 4 ครับ หรือว่าถ้าใครบอกว่าอยากได้ความแรงนิดนึง ตัวดูดเลือดไม่จำเป็นอัพแค่ 4 เหมือนผมแบบเนี้ย ไป Jack Frost 5 ก็ได้ครับ อันนี้แนะนำนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือใครที่อยากติชมก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม